ว บอกผมด้วย
เฮ้ย
อ่า
ใครซน
ขอโทษ
อะไรวะน่ะอะไรวะน่ะเขาเล่นอะไรกันวะ
มีคนซน
โอ้โห เลือดหายเท่าไหร่วะนะ ต่อยทีเดียวโอ้ยเลือดหาย
ขอโทษ
เขาเล่นอะไรกัน
โดนต่อยทีเดียวก็เลือด
คนยักษ์เราเคยเจอไหมวะเหมือนไม่เคยเจอเหมือนกันมึง
จะน่าจะเจอต้องรอ
ล็อกแล้วกันแล้วเนี่ยค่าตาในการ
เอาเลยนะ
โฟดับเจ็ด
บอลเดี๋ยว skill Q ไม่ติดไม่ตีไม่เอาตีโก
ปกติก็เอาตีเพิ่มกรอบไปแล้วตีกระโปรง
แล้วแกจะติดโกไหมนะ <laughs> ถ้ามัน
ถ่ายรูป
จบเลยนะ
ดูหน้ามันสวยอยู่นะอีป้า
W ดิ ยูเก็บไว้ทำไม เก็บ W ไว้ตอนที่ฟ้าจะฉีกระวัง
เท่จัง
แป๊บเดียวก็ตายแล้วเดียวก็ตายแล้ว มือแรก
เอาปลาทับกัน
อะไรอ่ะ สอนอะไรก็ตัวเองเล่นที่เล่นเที่ยว
stream อยู่ เบาๆไม่ได้ยินก็บอกอยู่ว่า stream อยู่ stream ชั้น 5ไง โหลาวาเนี่ย
มันเท่มากเลย
เฮ้ยมันจะตายอยู่แล้ว มันจะตายแล้วอีบ้า
เหลือ3 เหลือ3 1
โอ้บี
1,600 1,600ได้
โอ้บี
โอ้โหต่อยโอ้โห
เอ้ได้เฉย
ตายแล้ว
<laughs>
พวกมอนพวกเนี้ย
เอาจบไวเกิน
แรง
ลีดี
โอ้โห
เอาแล้วเหลือลูกไว้ทำไมเนี่ยมันเหลือลูกไว้ทำไม
ลูกมันไม่ยอมตายด้วยว่ะ
เราก็ต้องตีอยู่ดี
อ๋อมันไม่ถึงแต่มันอึดเฉยๆมันตีแรงเอ้ามีลูกมันข้างล่างด้วยว่ะ
นี่ข้างบนด้วยเนี่ย
แรงเพราะลูกมันนี่แหละ
นั่นน่ะสิเฮ้ยลูกมันไปอยู่ข้างล่างทำไมวะนะ เอาแตกข้างล่างแตกข้างบนยังไม่แตกว่ะเฮ้ย ไหนดูสิได้อะไร แทนแทน2 ล้านได้500,000เฮ้ย2 ล้าน
เกินไปดูดดวงเกิน
เฮ้ย2 ล้านผมได้500,000ครับโอ้ย
ดูดดวงเกินอะไรวะเนี่ย
เอ้ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
โอ้ได้แสนเดียวจบแล้ว
อะไรครับหน้าผมได้500,000เองครับใครได้ล้านหนึ่ง
มันลงทั้งดันได้แสนเดียวโล
อะไรครับหน้า
ได้200,000
ได้500,000ได้อะไรวะ500,000งง
ไม่มีอะไรเลย
ได้ artifact ล้วนเลยกู
ได้อะไรอ่ะ500,000อ่ะ artifact อะไรอ่ะผ้าคลุม100,000เสื้อ70,000ได้อะไร500,000
ไม่มีอะไรดีเลย
จบแล้ว
ของเทียสี่ ได้ตังค์นะ
เอ้ยได้ตังค์อีกเท่าไหร่เนี่ย100,000เอา600,000เลยนะเนี่ยรวมตังค์
อะไรวะนั่น
มาดูตังค์เขา
เออมาดูเฉย
ไม่เจอแล้ววะ
อ๋อ artifact อันเนี้ย artifact เฮเลียนอ่ะเสื้อเฮเลียนอ่ะ170,000อ่ะ tier 6อ่ะ นี่ เอาใครไม่เก็บถุงครับอะไรครับเนี่ย
ขยะเมือง
ขยะเมืองไงเอาไปโยนให้เราไงกล่อง donate ไง จบแล้วชั้น 5ขอบคุณครับ
เก็บ
อือหือ